อ่ะสงสัย
น้ำไก่
ยายคะอันนี้ลูกอีหยังคะนี่
อ่ะส้มส้มอะไรบุ๋ม
ทำไมเป็นแบบนี้คะ เพื่อนๆจ๋า ลูกอีหยังจ้านี่
เซ็งเป็นไร
มันว่ามันเป็นลายๆมันเป็นส้มเช้งแม่นบ่นอ ดูใบมัน ใบมันกับอ๋อ ของแปลกสำหรับพ่อย แต่ก็เห็นมีลูกเดียว เห็นมีลูกเดียว หล่นของเพิ่นซะละเนาะโอ้มีอยู่ข้างในอยู่ อีกลูกหนึ่ง ชึบ